สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ FC ที่กำลังจะเข้ามารับชมช่องคุณแม่ละอองดาว แฟมิลี่นะก็ เป็นช่อง ใหม่ของครอบครัวสามสาวนะคะครอบครัวควาญจอยนะคะแม่แม่ FC ค่ะ ก่อนอื่นนะก็มาทำความรู้จักประวัติสั้นๆของคุณแม่ละอองดาว กันก่อนเลยนะ ก็ฝากแม่แม่ FC นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องคุณแม่ละอองดาวแฟมิลี่ด้วยนะคะขณะนี้ก็จะมาเล่าถึงประวัติของคุณแม่นะคะประวัติสั้นๆกันเลยนะคุณแม่ละอองดาวก็ เป็นคุณแม่ลูกดกนะมีลูกแล้วทั้งหมด5เชือกด้วยกันนะคะแม่แม่ FC ค่ะ5เชือกเลยนะคะคุณแม่ลูกดกของเราครอบครัวกินจุนะคะลูกเชือกแรกชื่อ พังสาวน้อยนะคะแม่แม่ FC ค่ะลูกเชือกแรกของคุณแม่ละอองดาวคือพังสาวน้อยนะ ตอนนี้ ยังมีชีวิตอยู่นะคะพังสาวน้อย เชือกที่สองนะคะเป็นเด็กหญิงน้ำค้างจอมพลังนะคะแม่แม่เสียเด็กหญิงน้ำค้างเชือกที่สามเป็นเจ้าน้ำทิพย์นะเชือกที่สาม ลูกเชือกที่สี่เป็นพลายพรรษา ทำไมต้องชื่อพรรษาพลายพรรษาเนื่องจากว่าพลายพรรษานะคะเกิดในวันเข้าพรรษาพอดีนะแม่แม่ FC ค่ะเนื่องจากว่าคุณแม่ตกพลายพรรษาออกมานะก็เป็นวัน ทาง พระพุทธศาสนาของเราก็เลยได้ตั้งชื่อให้เป็นพลายพรรษานะ อ่ะนะก็เป็นความภูมิใจนะคะแม่แม่เสียเป็นความภูมิใจของควาญจอยมากที่สุดเลยนะที่มีช้างพลายพรรษา เป็นช้างเพศผู้เชือกแรกของ ลูกของคุณแม่ละอองดาวเลยนะก็คาด อนาคตคาดหวังอนาคตของพลายพรรษานะก็จะเป็นช้างที่เป็นพ่อพันธุ์นะเป็นพ่อพันธุ์ เป็นตระกูลของคุณแม่ละอองดาวครอบครัวสามสาวดาวซิ่งนะคะแม่แม่ FC แต่แล้วนะ ก็ มีเรื่องที่จะต้องเศร้าโศกเสียใจนะคะเนื่องจากว่าพลายพรรษาของเราเนี่ย คือเป็นช้างพลายที่อายุสั้นนะคะแม่แม่ FC ด้วยวัย2 ขวบเท่านั้นวัย2 ปี ก็อยู่กับควาญจอยแค่2 ปีนะคะก็ได้จากไป ด้วยโรคไวรัสนะหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าไวรัสเฮอร์บิทนะคะเฮอร์บิทนั่นเอง คุณแม่ละอองดาวนะคะก็ได้อยู่ครองโสด จน อายุ ประมาณ 4-5 ปีนะคุณแม่ก็ได้อยู่ครองโสดอายุยาวเลยนะ 4-5 ปีคุณแม่ละอองดาวก็ ไม่เจอ ชายหนุ่มไม่เจอพ่อพายที่ถูกใจนะคะง่ายๆเลยนะคะแม่แม่ FC ค่ะ ควาญจอยก็นะ ได้เสียใจนะแม่แม่ FC เนื่องจากว่าเหตุการณ์ต่อมานะก็ สูญเสียทั้งช้างเจ้าพ่อพันธุ์ตัวน้อยๆของเราด้วยวัย2 ปีคือพลายพรรษาแล้วก็นะยังมีเรื่อง โศกเศร้าที่ตามมาติดๆก็คือนะได้เสียคุณพ่อไป นะติดๆกันเลย นะในเวลาเดียวกันเนี่ยควาญจอยเสียทั้งช้างซึ่งเป็นที่รักนะคะแล้วก็เสียทั้ง พ่อ นะ ทั้งสองนะคะมี คือเป็นสิ่งมีค่าที่สุดนะคะแม่แม่ FC ควาญจอยก็ได้เสียไปเลยนะก็เศร้าโศกเสียใจอยู่ ระยะหนึ่งอยู่ช่วงหนึ่งนะก็ ทำใจนะวันเวลาก็ทำใจอยู่นานเหมือนกันนะแม่แม่ FC ได้ทำใจอยู่นานเหมือนกันนะก็ได้ทิ้งช่วงกันไปเลย เข้าประมาณเกือบจะ6 ปีนะควาญจอยก็ ฮึดขึ้นสู้นะคะแม่แม่ FC ค่ะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่คือครอบครัวนี่ต้องทำงานอย่างเดียวนะ ด้วยตัวเองก็ยังเหลือคุณแม่ละอองดาวเจ้าน้ำทิพย์น้ำค้างอยู่นะก็ได้ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ คุณแม่ละอองดาวช่วงนั้นประกอบด้วยคุณแม่ละอองดาวช่วงนั้นก็เดินทัวร์ ทำงานที่ ปางช้างแคมป์ช้างหนึ่งนะคะในจังหวัดกระบี่นะคะแม่แม่ FC ค่ะ อยู่มาวันหนึ่งนะควาญจอยก็ เหมือนกับว่าเราเสียพ่อแล้วเราเสียลูกช้างแล้วนะสองสิ่งสองอย่างนี้มีค่าไปเราก็ ตั้งลำใหม่นะฮึดขึ้นสู้ใหม่ก็ จากการสูญเสียครั้งนั้นนะก็เป็น ระยะเวลานานพอสมควร ควาญจอยก็ได้เริ่มฮึดสู้ขึ้นมาใหม่ นะคะแม่แม่ FC ควาญจอยก็ ลองเอาคุณแม่ละอองดาว หาพ่อพันธุ์ ใหม่นะในแคมป์ช้าง คุณแม่ละอองดาวก็ ชอบกับพ่อพลาย เชือกหนึ่งหน้าตาก็หล่อเหลาเลย คุณแม่ละอองดาวก็ได้ทำความรู้จักอยู่ สักระยะหนึ่งนะคะสักระยะหนึ่งก็ประมาณอาทิตย์หน่อยๆนะคะแม่แม่ FC ค่ะก็ได้ผสมกันนะก่อนจะ ผสม มาอยู่ก็ก่อนจะกลับมาอยู่ สุรินทร์ ควาญจอยคิดเสมอว่านะเมื่อสิ้นบุญคุณพ่อแล้ว ควานจะ ทำให้คุณแม่ละอองดาว ได้มี ทายาท สืบ เชื้อสายนะคะแม่แม่ FC ค่ะ ก็คิดอยู่เสมอนะคะเหมือนที่พ่อเคยสอน ให้จะสามารถสืบทอดและทำให้มีลูกช้างได้ไหม ก็ได้คิดลองผิดลองถูกนะคะแม่แม่ FC ค่ะแล้วจะคอยดูแลคุณแม่ละอองดาวและก็ดูอาการจากประสบการณ์จากคุณพ่อนะคะมาถึง จนทุกวันนี้ มั่นใจว่าคุณแม่ตั้งท้องแน่นอนตอนนี้นะคุณแม่ละอองดาวก็ได้ท้อง 21 เดือนแล้วนะจอยก็ได้ดูแล นับถอยหลังไป พร้อมๆกับแม่แม่ FC ทุกท่าน ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่ละอองดาว ช่อง คุณแม่ละอองดาวแฟมิลี่ด้วยนะคะแม่แม่ FC โอกาสหน้าคลิปหน้านะคะก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะฝากกดติดตาม คุณแม่ละอองดาวแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณที่นะเข้ามารับชมคลิป ของคุณแม่ละอองดาวซึ่งเป็นคลิปแรกเลยกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่เสียสละเสียเวลานะฟังประวัติย่อๆของคุณแม่ละอองดาวกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะของครอบครัวคุณแม่ละอองดาวแฟมิลี่ได้นะฝากติดตามด้วยและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีกันเร็วคุณแม่ละอองดาวอ่ะสวยๆอาจารย์ก่อนเร็ว สวยๆบนสูง